โอเคครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับร้าน kakahoshop นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวร้านขายเซ็ตเล่น FiveM นะครับที่เล่นได้จริงแล้วก็ราคาถูกนะครับ ถูกในที่นี้คือไม่ได้ถูกที่สุดในตลาดนะครับ แต่ว่ามันถูกถูกสำหรับบริการหลังการขายนะครับ คือซื้อไปแล้วจบนะครับ ไม่ต้องมาซื้อใหม่หลายรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะว่าร้านผมนี่ขายอะไรไปบ้างนะเนี่ยครับบริการหลังการขายผมก็ตอบทุกคนนะครับผม Discord ผมนะสำหรับคนที่ซื้อไม่เป็นนะครับ ซื้อผ่านเว็บไซต์ไม่เป็นก็สามารถเข้า Discord ด้านล่างคลิปนี้เข้ามาได้นะครับ แล้วก็มาทักหาผมคนนี้นะ นี่นะครับ KAKAHO X นะครับคนนี้ โปรไฟล์นี้นะครับ ทักมาซื้อส่วนตัวได้เลยนะครับ หรือใครที่ซื้อเป็นก็ลิงก์เว็บอยู่ด้านล่างคลิปนะครับนี่ก็มีลูกค้าทักมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออัดคลิปก่อนนะ ก็โอเคครับ ทีนี้ก็เข้าเว็บไซต์ผมมานะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ ก็มาเราจะเห็นว่ามี FiveM นะครับ เห็นไหมอันนี้ 69 บาท บางคนก็จะงงว่าเราควรจะซื้ออันไหนกันแน่นะ เพราะว่ามันก็มันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ โอ้โห เน็ตยังเต่าเลย โอเค กดมาแล้วนะ เซตนี้นะครับมันดียังไงนะครับ เซตนี้คือเป็นเซต normal นะครับ เหมาะสำหรับคนทั่วไปนะครับ ที่ไม่ต้องการเสียเงินมากมายนะครับ แต่ว่าเล่นได้ถาวรนะครับ เล่น FiveM ถาวรนะ ไม่ใช่ gtav นะ ถาวรของผมก็คืออาจจะไม่ได้ถาวรขนาดนั้นนะ ไม่ได้หมายถึงว่ามาโหลดเมื่อไหร่ก็ได้นะ หมายถึงว่าถ้าเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเล่นได้ถาวรเลย จนกระทั่งเราลบทิ้งหรือว่าลง Windows ใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ 69 บาทนะครับ เซตนี้ก็มีรับประกันให้ เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ อันนี้ไม่ใช่รับประกัน อันนี้มีระยะเวลาการโหลดเกมให้นะครับ ก็คือมี Steam ให้โหลด gtav เนี่ย 30 วันไปเลยนะครับ ไม่ใช่ 1 วัน ไม่ใช่ 7 วันนะครับ แต่เป็น 30 วันนะครับ แล้วก็รับประกันให้ 30 วันนะครับ ในกรณีแบบเด้งออกนะครับ คือเข้ารหัสไม่ได้นะครับ และหลังจากนั้นก็คือเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ ถ้าไม่ไปลบไฟล์มันทิ้งนะ แล้วก็อันนี้นะเป็น Rockstar เปล่านะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบงบน้อยนะครับ 40 บาทนะครับ Rockstar ของผมนี่จะขายแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ถามว่ามันดียังไงนะครับ มันดีก็คือผมรับประกันไปเลย 2 เดือน จบไหมครับผม 2 เดือน แล้วเข้าไม่ได้เคลมโดนแบนเคลมอย่างเดียวนะครับ ไม่มีแบบมาแบบให้เสียเงินใหม่นะครับ เข้าไม่ได้เปลี่ยน โดนแบนเปลี่ยน ติดซ้อนเปลี่ยนหมดนะครับผม ราคานี้คือท่านได้ความสบายใจแล้วก็หลังการขายแน่นอนนะ ไม่ใช่ซื้อถูกๆไปแล้วก็ต้องมาปวดหัวนะครับ นี่คือแบบเข้าได้แน่นอนนะ ส่วนวิธีใช้งานก็มีสอนให้นะ เป็นไง มีคลิปสอนให้นะ รับประกัน 2 เดือนนะครับ เล่น FiveM ได้ถาวรนะครับผม แต่เราต้องมี gtav อยู่แล้วนะ ถ้าเราจะซื้อเซตนี้ แล้วก็มาทีเด็ดพระเอกของผมเลย ยังไม่ให้ดูพระเอก อันนี้อะ ส่วนอันนี้คือเซต 99 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตของคนแบบเริ่มมี budget ขึ้นมาหน่อยนะ อันนี้คือแบบไม่ต้องปวดหัวเลย มี Discord มี Steam แล้วก็มี Rockstar นะครับ ทุกอย่างรับประกันหมดเข้ามาได้เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผม อันนี้ไม่พูดมากนะ เซตนี้ขายไม่ค่อยดีนะ พูดตรงๆ มันน่าจะเป็นเพราะราคาด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เอาพูดแบบเหมือนเพื่อนบอกเพื่อนเลยนะ ถ้าทำเป็นอะซื้อแค่ 69 บาทก็พอแล้วนะ แต่ถ้าแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะก็ซื้ออันนี้จบสุดนะ แบบเราก็ทำไม่เป็นนะครับ คือซื้อ 69 บาทไปอ่ะ บางทีทำเสียด้วยนะครับมันขึ้น sorry we unable อะไรสักอย่าง คือมันเกิดจากการเข้าผิดเยอะนะ แล้วทีนี้มันก็คือเล่นไม่ได้ยาวเลยนะครับ อาจจะโหลดอะไรมามั่วนะครับ เลยผิดเละเทะไปอย่างนะครับ ก็ถ้าทำไม่เป็นเลยนะ ซื้อเซตนี้ แต่ถ้าทำเป็นอ่ะซื้อ 69 พอ เซตนี้ก็เหมือนคล้ายๆ 69 บาท แต่จะได้ผมไปด้วยอีกหนึ่งคนนะ แล้วก็ได้ Steam เปล่าไปด้วยนะ คือครบเซตจริงๆนะ มี Discord ให้ด้วยกรณีลูกค้าไม่มี Discord นะ 149 บาทก็คือครบเลยนะครับ อันนี้ถ้าถามว่าอยากดูรีวิวอันนี้นะครับ ก็มีคลิปรีวิวให้ก่อนซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะผมในนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาแปะลิงก์ไว้ให้ ผมทำคลิปไว้แล้ว ก็มาซื้อได้เลยนะผม 149 บาท เซตนี้ก็สามารถเล่น FiveM ได้แน่นอนถาวรนะครับ การันตีโดยผมรับนั่งทำให้ผ่านโปรแกรม AnyDesk นะครับ คือทำให้จบเลย ก็คือแบบใครอยากเล่น FiveM นึกถึง kakahoshop อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีปลดแบนด้วยนะปลดแบนได้แค่ 300 day นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำร้านเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอทิ้งท้ายว่าอยากเล่น FiveM kakahoshop นะลิงก์พิกัดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เป็นเว็บไซต์แล้วก็เป็น Discord ผมนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องแน่นอน มีรับประกันหลังการขายทุกชิ้น เคลมให้ทุกชิ้นเสียเงินรอบเดียวคือจบนะครับ แพงกว่าแต่ว่าจบนะครับ เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนะผมไปละ